สบายดีพี่น้อง พ้อกันตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ปรับดิน
สบายดีพี่น้อง บ่าวดาวก็ออกเฮ็ดงานแต่เช้าๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปรับดินถมนะก็นี่ นี่นะ บ่อนเป็นหลุมนี่ เอาไปเลย อ่ะ ถมเลย แล้วฝนตกมาแล้วน้ำมันอังอีก ประตูเฮาก็เหลือแต่เทคานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เส้นร่องอันล้อมันก็แล้ว ประตูเข้าบ้าน แล้วก็สิให้พ่อไก่น้อยยังบ่จบเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าซื้อเหล็กมาหลายเติบ ให้พ่อไก่น้อยอันเชื่อมประตู เชื่อมประตูทางเข้านี่ แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาเป็นเหล็ก เอาว่ากันพี่น้องเอ้ย มันสูงโพดวะ
ปรับลง ปรับนี่
มื้อนี้อาจสิได้เชื่อมเฮ็ดบ่ หรือจั่งใด ใส่ทางเทิงก่อนเด้อ ให้เราเชื่อมใส่ทางเทิงก่อน จั่งมาทางลุ่ม
ก็ใส่ทางเทิงก่อนอยู่แล้ว มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ดิน
ดินนี่จกมาแต่หนองพู้นแหละนี่ หนองเฮาเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันเป็นดินน่ะนี่ มันก้อนใหญ่ อนาคตอัน ฝนตกมันสิบ่เละบ่ คือว่าพี่น้องคอมเมนต์ว่า ฝนตกมันสิบ่เปื้อนเบิดบ่ ทางขึ้นนี่ จั่งว่าพี่น้องเอ้ย
ตามสดกันมาแล้วมันบ่ได้เท
มันก็เปื้อนอยู่หั่นแหละว่า เนี่ยเฮาบ่ได้เท ถ้าเทปูนมันก็บ่เปื้อน แต่ว่านี่มันเป็นดินแล้ว เวลาฝนตกมาก็เละคือเก่าหั่นแหละ
เละก็เดี๋ยวมันเข้าเนื้อมันก็บ่เละดอก ตกมาตะอินมันห่วยบ่เว้าแหละ มันจะออกแล้ว มันเปื้อน ปราศจากความเปื้อนบ่ได้ดอก มีแต่ยอมรับเอา เท่านั้นแหละ เปื้อนก็อยู่ในดินในอันนั้นอยู่แล้ว มันบ่ย้านดอกเปื้อนก็ เกิดมากับดินกับหญ้าบ่ย้านความเปื้อนดอกพี่น้องเอ้ย ย้านแต่ฝนบ่ตกเท่านั้น สิ่งที่ย้านนะ
ส่วนดินแต่เช้า เฮาก็สิไปทำความสะอาดเฮือนก่อนพี่น้อง ไปกวาดเฮือนถูเฮือนซะก่อน โอ้ หดเขาเป็นอะไรเนาะ บ่าวดาวก็ออกแฮงงาน ลูกตื่นแล้วก็มาเบิ่งลูก เฮาก็หาก็ช่วยเขาแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเหนียว อันนั้น อันว่าน้อยเอ้ย ไอเหนือน้อยเอ้ย ตื่นแล้วบ่ เมื่อคืนนี้ไห้อะ
หยอกหลาย หยอกหลาย หยอกเกินขีดแดงหายแล้ว หยอกเกิน
แรกเลย โอ้ แต่เก่าเพิ่นบ่เคยไห้ได้
หยอกหลายคือว่าแห้งแบบเอ็กๆ เลยก็ได้
ไห้
ไห้ ไห้
อันแก้มต้นๆ หั้นนะ คอจนบ่มีเลย คอสั่นกิ๊ดน้อยเดียวหนึ่ง ก็บ่สูงแล้วนี่ โอ้ ตอนนี้กำลังเคร่งเครียด ตากำลังเล็งใส่นมพี่น้องเอ้ย
เล็งใส่นมตัวนี้นะ
เออ โอ้โห ตาดักใส่นม เห็นนม
เอา
หิวนมก็หิวว่าซั่น เอาเพิ่นสิเฮ็ดอะไรนะ
เอานมบ่ เอานมนี่
เอา
ใช่ปะ
จะเอาแล้วไหมลูก
น่ะ น่ะ
โอ้
เออ อย่า อยากนมแล้ว ข้อยอยากนมแล้ว
อยากกินนมแล้วบ่
กินนมนะ
เบิ่งแม่เบิ่งนมให้เด้อ น้องน้อยก็ตื่นมาแล้วก็ลงเถียงเพิ่นพี่น้อย เก็บมันอยู่วันนอนน่ะลงเถียง พากันนอนบ่ได้นอนอยู่นิ่งตึ้งตึ้งอยู่ โอ้ยอะ น่ะชาหัวโดนอันนี้ เลยน่ะชาก็นอนบ่นิ่งคือกัน เกือบเป็นคอตก ข่อยจุดว่าดึงอันที่นอนยับลงมา ก็นอนบ่ได้นิ่ง นี่ เอาบ่
จับลูก อันอยาก
เอาบ่
จับเร็ว จับเร็ว จับเร็ว
เอาเร็ว
จับ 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 สองมือ สองมือ สองมือ
จับมาเร็ว เฮ็ดได้ปะนี่ เออ กุ้มปะนี่ กุ้มเข้าปากเร็ว <laughs>
เดี๋ยวจับก็ดีใจแล้วว่าสิได้กินนะ
เอ้ย เอ้ย ตกกันนะ
ไป เอาปูผ้าห่มมาหน่อย
กินนมซะ ได้นอนกินแล้วพี่น้องเอ้ย นอนกินนมแล้ว เอาออกมานี่ก็ เวลาเพิ่นเหยียดขาเพิ่นน่ะเหยียดจนสุดรีรอ
บิดขาเอง
เบิ่งดู หลังติดอึ่งบ่นี่ ตีนคือเล็บตีนคือประกอบกับกันเนาะคือปึงเชิง
แม่บอกเงินกำให้ อาบน้ำก็กำเขากำเขาเนาะ
กำบ่
กำก็หากัน เดี๋ยวก็ใหญ่กำบ่ได้แล้วบัด ไปคนละที่บ่ได้
พ่อละคุดนะ
บ่พอแล้วน้องสิพอ
ยัง อยู่พี่น้องยังกินมาเลย ทำได้ ป้าบังคับหน่อยไว้นำเท่าแม่พี่น้องหรือว่าแม่ย่า พอดาวเพิ่นก็มากวาดเทือน เอาห้างนกห้างหยังออก
มันคนใหม่เลยเธอ
ขึ้นมาอีกแล้วบ่ อะไรคนลงอีก
ให้ติด ติดเป็นสักกาจะสิเอาลง
แม่น ซื้ออัน แม่พ่อยซื้ออันแนวโกย จังบ่ปิว ทำความสะอาด มือ คืนวันเสาร์จังสิมานอนพี่น้องมันร้อนแฮง เพราะว่ามัน สิขึ้น45องศา เมื่อวาน41พู้นแหละเมื่อวาน มื้อนี้มันสิขึ้นฮอด42 43มันบอก ในโทรศัพท์
ดีแหละข้อยจังทอดไข่บ่ต้องใช้ไฟ
จะสิทอดไข่จังได๋
บัดมาเสร็จเทื่อที่สองก็ต้องเอาแบบ
หลังจากที่อัน กวาดแล้วก็มาถูพี่น้องเอ้ย ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ถูแล้วของใหญ่ เปิดประตูออกแล้วยุง
หลายทั้งหมด ออกเลยลูกพี่ออกเลยอย่ามาอยู่ตรงนี้
เอ้เฮาน่ะ 9,000 PPU บ่
BTU
BTU อู้ยยุงตัวบักใหญ่หนึ่ง
มันมืดก็อยู่นี่นะ
ป้าโถพี่น้อง บุง มันกินเลือดไผนี่
เอาไปตัวดีดีมันเอาเลย
ป้าโถ มันละมาลี่ในห้องนี่
กลางเว้น
โอ้โห
กลางเว้นมันมืดแต่ มันจะมาหลีนี่นะ กลางคืนมันก็ออกมาหากิน
อืม ถูหลายๆรอบพี่น้องเอ้ย บ่ได้รอบเดียวดอก ประมาณสองรอบ จั่งสิพอ นะ สุดยัง เปิดประตูหน้าต่างไว้ประมาณ 4-5 มื้อแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสิไปเอาไปห้องน้ำเนาะ หามนอนกินนมกับแม่ย่าอยู่เถียง นอนกินนม หมาเพิ่นก็ยังไว้คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย หมาสี่ขา เพราะว่าสิเอากาวไปติดไฟซ่อนหลุม มันบ่อยู่ กาวสองหน้า ห้องสาวๆเพิ่น ห้องน้อย ห้องน้อยนี่ก็นอนได้หลายคนได้ จริงๆก็นอนได้ห้าหกคนพู้น แต่ว่าคันเอาที่นอนเข้ามาก็แคบแล้วบัดนะ ห้องน้อยนี่เปิดไว้หลายอ่ะ หลายช่องขนาด
อากาศที่ขึ้น
ห้องนี้ก็เปิดไว้ตลอดพี่น้อง ก็อยากให้กลิ่นสีมันเบาบางลง พาหามานอน อาจจะมานอนวัน คือเฮาเว้าหั้นแหละเนาะ วันเสาร์
ถูอีกรอบสองพี่น้องเอ้ย
รอบสองเลยพี่น้อง ต้องทำความสะอาด ห้องส่ำนี้ดูแลง่ายนะ แต่ละถูเก็บกวาด พอได้เอาที่นอนเข้ามา <laughs> สิบ่ได้ถูเลย
ห้องส่ำนี้นอนกลิ้งไปก็สะอาดแล้ว
อ่ะ ถอยเด้อ อันนี้ก็พอแล้ว เอาถูนี่ออก
เปิดไว้ถือว่า เพราะว่าห้องใหญ่สิปิดประตูบ่เอี่ยมเบิดแล้วล่ะ นกมันขึ้นมาเฮ็ดฮังในหลุมนี่ เห็นมันคนเหยื่อขี้เหยื่อมาเห็นบ่ เห็น เต็มนี่เลย ก็สิไล่ติดไฟ ประตูนี่ก็คุ้งสิหันออกไปอันนั้นอยู่ หันออกไป ใส่หินเจียปาดออก สิเอาเข้ามาใหม่
ประตูไฟหลัง ได้อยู่ได้เซา ถ้าเฮาเปิดประตูไว้ ขี้ฝุ่นก็เข้ามาอีก
บ่เข้าได้ ลมปิวกุดวานนี่มันเฮ็ดวึ้มโลด
เอ้ย ผ้าแพรทำจนว่าหลังคาเนาะ
ผ้าแพรอันเช็ดโตอันหำน้อยอยู่หลังคาเถียงนาพู้น จอมมันพู้น ความแฮงของลม แต่เฮาปกทัน ปกบักหำทัน บึ้มมา โอ้ย แต่ว่าห้องนี้สิเปิดไว้ พอได้ระบายความร้อนจัก
แม่น ระบายความร้อน
ยังบ่ทันเจาะเพดานเด้พี่น้อง เลยเปิดช่องนี้ไว้นี่ ช่องระบายความร้อนเด้ จากหลังคาด้านบน แล้วให้มันออกไปนอก ยังบ่ทันเจาะข้าง เดี๋ยวสิเจาะข้างอยู่ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านก่อน